สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ดูคลิปอะไรที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์มาเยอะแล้วก็ซิล่าน้อย วันนี้ก็มาเจอกันเข้าสู่ระบบหลังปีใหม่แล้ว ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้โชคดีตลอดปี 2569 นะ ก็มีลูกค้าก็ซิล่าถามว่า อยากทราบ การที่จะ ใช้งานของโซลาร์เซลล์ ที่เป็นระบบใหญ่เลยนะครับ แต่ก็ซิล่าน้อยอ่ะก็จะบอกให้เพื่อนๆอ่ะบางคนยังไม่เคยใช้เลยไม่เคยสัมผัสนะครับ แต่อยากจะทำเอง อยากลงมือเอง อยากเรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่า ก็ซิล่าน้อยก็จะ สอนเทคนิคอะไรให้เพื่อนๆก็อยู่ในกลุ่มส่วนใครรู้แล้วก็กดเลื่อนผ่านไปก็ได้นะครับ อันนี้สำหรับที่คนที่มาใหม่ ระบบการทำงานของโซลาร์เซลล์นะครับ มันจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ อันนี้ คือระบบ off grid ที่สามารถเริ่มต้นได้ด้วยตัวเองง่ายๆเลย ก็คือ1นะครับ เราต้องมีแผง โซลาร์เซลล์ อันนี้เป็นแผงจำลองนะครับ เสร็จทีนี้ 2 เราก็ต้องมีเลยนะครับ ตัวนี้แบบนี้หน้าตาแบบนี้ เขาเรียก อินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ครับ สมมติเรามีแล้ว นะเราดูแล้วเราก็จะได้คำนวณราคาได้ แล้วก็จะได้ไม่โดนใครหลอกนะครับ ส่วนเบรกเกอร์แบบนี้ มันก็จะมีทั้ง DC และ AC นะครับ ก็จะ ส่วน AC เนี่ยก็จะมีบอก เป็นแอมป์นะครับว่ากี่แอมป์กี่แอมป์ DC ก็มีเช่นกันนะครับ แต่สัญลักษณ์ของมันจะไม่เหมือนกันทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็ไป2อย่างนะครับ อันนี้เบรกเกอร์นะ ทวนให้1รอบเบรกเกอร์ แบบนี้เรียกอินเวอร์เตอร์ ส่วนตัวนี้ เราเรียกแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งใครรู้แล้วกดข้ามไปเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ เพื่อนถามมาก็ซิล่าก็ จะมาบอกให้แล้วก็ตัวนี้เขาเรียก MPPT ก็คือ Maximum Power Point นะครับ ก็จะมีหน้าตาก็จะคล้ายๆกัน ส่วนอีกแบบหนึ่งเป็น PWM ก็ซิล่าน้อยจะไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าการแปลงพลังงานเนี่ยมันสู้ตัวนี้ไม่ได้ ซึ่งตัวนี้ราคาหลักร้อยไม่กี่บาท ต่างกันไม่กี่บาท ส่วน เราใช้งานนะครับ เราก็ต้องมีมิเตอร์ดิจิตอลสักตัวนะครับว่า 1 วันเนี่ยเราสามารถเก็บไฟได้กี่หน่วยนะครับ ก็คือไม่มโนเองนะครับ ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นเขาเรียก Surge Protection Surge Protection เนี่ยมันก็มี ทั้ง DC และ AC นะครับ ก็ทำหน้าที่ ถ้าเป็น AC มันก็จะทำหน้าที่พอไฟเกินนะครับเขาจะระบุไว้เกินเท่าไหร่ปุ๊บ Surge Protection ตัดปุ๊บก็มันก็จะไม่เป็นอันตรายกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเรา ส่วน DC ถ้าฟ้าผ่าฟ้าร้องคือไฟเกินตาม KV ของเขา มันก็จะดับตัดลงไปเพื่อ save อุปกรณ์ของเราให้มากที่สุดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ ก็เรารู้อยู่แล้วนะแบตเตอรี่ก็จะมี 2 3 แบบละกันอ่ะ คือ 1 แบตน้ำใช้ได้ไหมใช้ได้ 2 แบตแห้งใช้ได้ไหมใช้ได้ 3 เจลได้ไหมได้ ลิเธียมได้ไหมได้ ทุกอย่างก็ตามงบนะครับ มีอะไรใช้ไปก่อน ค่อยๆ พัฒนาขึ้นไปนะครับ ค่อยๆใช้เรียนรู้ระบบ แล้วก็ส่วนตัวนี้ ก็สำคัญเช่นกัน ฟิวส์เราก็มีทั้งฟิวส์ DC และฟิวส์ AC นะครับ ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็น ATS นะครับสำหรับ สลับไปสลับมา ส่วนการต่อนะครับ ไม่ต้องไป ต่อเองง่ายครับ ซื้ออุปกรณ์พวกนี้สั่งออนไลน์มาก็ได้ การต่อไม่ยากนะครับ สิ่งสำคัญเพื่อนๆก็ต้องมี 1 มัลติมิเตอร์นะครับสำหรับวัดไฟ อันนี้สำคัญมากในระบบโซล่า มีทั้งแบบ auto หรือไม่แบบเป็นเข็มนะครับ ตัวนี้ Godzilla น้อยก็ใช้งานดีอยู่ แล้วก็จะมีคลิปแอมซึ่ง Godzilla น้อยไม่ได้เอาออกมานะครับ ก็อุปกรณ์เบื้องต้นประมาณนี้ คลิปนี้ก็ประมาณ 5 นาทีแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ซึ่ง อยากให้เพื่อนๆทำแล้วใช้งานนะครับ โลกอนาคตต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้นะครับ อยู่กับปัจจุบันนะครับ วงการโซลาร์เซลล์เรามาถึงจุดหนึ่งจะไม่เดินกลับไปด้านหลังแล้วนะครับ ก็จะมีแต่พัฒนาขึ้นไป ส่วนเป็นระบบ ไฮบริด on grid เดี๋ยว Godzilla น้อยก็จะอธิบายให้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ